ปืนกลกูจริงๆเป็นแม็กเดียวไอ้เหี้ยที่เหลือกูควักลูกซองยิงอย่างเดียวเลยไอ้เหี้ย
กูรู้อยู่แป๊บเดียวอย่าข้างล่างแม่งยิงกันมาสองสามตัวไอ้เหี้ยดีมันไม่ขึ้นมาลุมเราทีเดียว
ว่ามันกระปุกกระจอกออกไอ้เหี้ย <laughs> ตราบใดที่ไม่มีคันยิงกูแรงๆกูใหญ่มาก เฮ้ยมีนี่หว่าไอ้สัสกูไปแล้ว เฮ้ยยี่มึงยิงกูโดนคนยิงกูทุกนัดเลยเหี้ย กูใส่มาทำไมเนี่ยกัน คนรถถังเจ็บไอ้เนี่ย คือ ปืนกูไม่มีความแม่นเลย Reloading ไม่ว่ามันบางนี่กูไม่ว่าเลยคือมึงก็จะว่า มึงสึกทำมาเป็น auto load แล้วมึงก็จะว่า auto load มันต้องออกไปยิงอ่ะ เออ แล้วแบบเรื่อง แล้วไอ้เกมที่มันพูด PC แล้วมันแบบมันเปลี่ยนกระสุนแบบ <laughs> แบบ Requiem อะ ไม่กล้าขึ้นหรอก เฮ้ย เฮ้ยแย่แล้ว <laughs> เด็ก โอ้ยิงไม่เข้าเป็นขวายปืนมึงเจาะเกือบ300เลยนะไอ้เหี้ยมึงยิงจิตตีแต่ขาวงงไอ้เหี้ย
อยากเร็วแค่ไหน
แต่มันเป็น consumable นะแม่งมี cooldown เนี่ย ว่า3 วิก็โอเคแล้วเนี่ย
โอ้ย
กูเล่นไม่ได้อะไรไอ้สัตว์ตรงนี้
ตีไม่โดน
เฮ้ยบัตรเฮาไอ้เหี้ย
บัตรฮาว
กูได้ยินเสียง
เสียงมันเลียว่ะ
ว่าได้จัดอะไรเหี้ย
ไดเอาไดเอ็มที
เลยเลยตัด
ได้เหรอ ก็ได้นะ
แต่ไม่รู้ที่ดีอยู่ไหนน่าจะอยู่ตรงไอ้ยนี่ไงไดได้เลยเอา
ทีดีอยู่ทีดีอยู่เบสทีดีอยู่เบสตอนนี้ได้เรา
โอ้ โห
สู้ได้
ต้องนำ
เพื่อนทำอะไร
ติด
ผมสอนจะยิงผมก็ได้ไอ้เหี้ย
เหรอ มันเห็นมึงละมันจะ HE ใส่มึงด้วย
ยังไม่ได้หรอ
กูขึ้นได้แล้วไง
ต้องเอาเฮ้ยเชี่ยมึงจะลงมายิงกูสองคันไม่ได้นะ โอ้ เจ็บ เฮ้ยไม่โดนได้ไงแก้ เอาเอสอียิงกูใหญ่เลยไอ้สัตว์ นี่มันเจ็บรัดแชทนี่ ตูด คือเวลาบุรุษแชทกูเมื่อกี้
เนี่ยเลือดแต่ละคนโลทั้งนั้นเลยเราต้องแทงแล้ววะต้องให้แบทแชทคือกูเนี่ย โอ้เมาส์เหรอ
มี1,800เหมือนไม่มีเนี่ยมันมีอยู่800โดนกูโดนจิวยิงเชียร์กูสิ้นเลยเนี่ยกูบอก
เออโอ้
โอ้อ้า โอ้ยอุ้ยร้อนร้อนร้อน ไอ้รอดได้ไงวะไอ้เหี้ย ตื่นไอ้เหี้ยเมามาไอ้สัส
แต่กูว่า รอดไม่นาน ไปแบทแชทไป สวย อุ้ย นี่กู
ยกเลย
เออ ทาเกซ่า007หรือเทคซ่าวะ กี่ร้อย เออ ชื่อมันรีเจนมากนะ007ซ่าเลยนะแล้วมีซ่าด้วย
เด็กบ้า007
เทคซ่า
ไอ้เหี้ยกูปิงกูลอยไปแล้ว
อ๋อไปแล้วไปแล้ว 2 3ตรงนี้7ตัวมั้งสไนตัวหนึ่ง น่าจะใช่ โอ้ย โอ้ เอ้าไม่มีทีดีตรงนั้นเหรอ
นี่ไง
มีดีกว่า อืม
ไอ้เหี้ยเปิดอะเดลี
เฮ้ย แม่พี่น้องมันมา
ไอ้เหี้ยมันก็เปิดเพื่อนมันก็เปิดเหมือนกันออมสินมันโมโหมันฆ่าเพื่อนเราฆ่าเพื่อนมันเนี่ย
เนี่ยท้าย61
เอสอีน้อง
HE ที่ดี จะสิ้น เฮ้ย
เหี้ยแข็งจัดเลยเฮียต้องยิงกับเพจ
อุ้ย อุ้ย แย่แล้ว
ตายไปแล้ว
นี่ เอ้ยมันลงล่างวะ50 CB ลงล่างไปละ
ลงมาแล้ว อีรอเอาไว้
800โอ้ย
อ่า
โอเคเตรียมแล้ว นัดเดียว
ทีทีเทีสิบ
อุ้ยอุ้ย เกินเกินเห็นช่องโหว่นี่ยิงจังเลย ยิงไม่ได้ไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอสคอน
ถอยด้วยเอาไม่ไหว
ไม่300ยิงไม่ได้มุมกดไม่มีอ่ะก็แชทแล้วมุมกดมันแบบทุเรศเหรอ
เอ้ยยืนไว้ก็ได้หรือไม่ก็ไอ้เหี้ยกูตายแล้วไอ้เหี้ย
ใช่เหรอ
กูโดนกูเลยต้องกลัว
โอ้ สามขั้นออก113ไปเหอะไปเหอะ ยังไงไหวหรือเปล่า <laughs> ยังไงไหวหรือเปูล่า
ก จะถ่วงเวลาให้
เออ
เยอะที่สุด
เป็นยังไงไหวหรือเปล่า โอ้ย500
อะไรอะไร 0 1 0 1อืม
ยิงไม่เข้า ฮัลโหล
เอ้ยเอ้ยอยาอยาเอ้ยจู
No
เอโอ4005
กูต้องจูกมันต้องจูกมันจูจูจู
เอ้ยจุก จุก 101อื้อ
โอ้ โอ้ เฮ้ยเฮ้ยจูจู โอเคนี่เสือป่าจระเข้วะ นี่ทำอะไรแล้วโปเกโต้ทำไมเรื่องมันเต็มอ่ะคืออะไร AFK เหรอ
ไม่รู้ว่า
เอาหนึ่งอ่ะเอาไปหนึ่ง เอาเอ้ยล้างระเบิดเฮ้ย ยังไง ว้าว เอาโปเกโต้ เฮ้ยถามจริง เออแค่นั้นแหละ
ถ้าเมื่อกี้แม่งยิงพลาดมึงน่าจะฆ่ามันได้
สิ่งเหรอ
ยิงติดกรอ
เออไม่เป็นไรชาลีเดนตายไปเมื่อกี้ นี่
ตลกแม่งไอ้เหี้ยแม่งยิง เฉียดเลยขับเฉียดแล้วระเบิด
สงสัยมันอยากให้กูเล่นแบบ183แถวหนึ่งอ่ะ น่าจะให้เล่นแบบนั้นอ่ะ ได้เลยเล่นแถวหนึ่ง
ไปแล้ว
ยิงแรก 60 PP โผล่มา หนึ่ง ไม่ต้องสงสัยเนาะว่าทำไมถึงมีเสียงแม่อยู่ข้างหลัง เพราะว่าวันนั้นเป็นวันที่16ยังไงล่ะ ตอนบ่าย 3นั่นแหละ 10 TP เจ็บจี๊ดเจ็บจี๊ด ไปเลยเพื่อนเอ้ยกระสุนทางสเต้น
กระสุนทั้ง
จัดมาเด้ ยิงมันเร็ว โอ้ โอ้ ถามจริง
เอ้าไอ้เหี้ยไปไหนอ่ะอ๋อไอ้เหี้ยอยู่ข้าง
damage ยิ่งน้อยๆอยู่
ลงเลสัตว์ไอ้เหี้ยเอมิก
นี่ไง 1,000 โคโยโต้กาเดเตอร์ กาเดเตอร์ไฟนอล เอ้ยมันจะยิงมันยิงกูมันยิงกูอ่ะ
และฉัดเสียสละตัวเองพลีชีพ
เฮ้ย ยังไง Fuck my life
ไหน
มาเดทีบีอ่ะ ก็มาดีก็มาดีแล้วยิงใน HE อ่ะมั่วมั่ว อย่ามามั่ว HE อ่ะ กู183นะเว้ยเฮ้ยเฮ้ยช่วยด้ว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 ย เฮ้ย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 
เอาสินโดนแกงแบง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหมันหนีมันหนีมันจุกมันจุกมันยิงกูสองนัดแล้วมันหนี ไอ้นี่มัน อุ้ย
เยี่ยมยิง 575เลยเหรอกูว่าหนี
เฮ้ยเฮ้ยช่วยด้วย เติมเฮลเฮล เฮ้ยชิบหายแล้ว
ไอ้เหี้ยแล้วไปไม่ทันแน่เลยออมสินอยู่ไกลมาก
10 วิ10 วิ เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย แย่แล้ว โอ้ย
เฮ้ยการกระจัด มาแล้ว
เฮ้ยไม่เข้า โอเค
อ้าวอ้าว
เฮ้ย เมื่อกี้กูยิงเฮิร์ต
เฮ้ยรอดได้ไงวะ
กูยิงเฮิร์ตไม่เข้าต้มเมื่อกี้กูยิงเฮิร์ตไม่เข้า
<laughs>
ไอ้เหี้ยอะไรวะ นี่มันควรจะเข้าดิไม่เข้าได้ยังไงอ่ะ ดีนะเมื่อกี้มันยังมีคนมาช่วยได้อยู่เหี้ย เกือบละ เออ ไอ้มันยิงไปแล้วเอ้ยเล็กซ์เลยนะ นี่
เล็ก
นี่ นี่ นี่โอ้โห ไม่ต้องทำอะไร
เล็ก
ก็สำหรับสัปดาห์นี้ก็พักไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็เวลาอาจจะน้อยกว่าปกติเนาะ เพราะว่าอันนี้มัน เราอาจได้แค่ว่าชั่วโมงหนึ่งแล้ว เราก็ต้องตัดที่มันสนุกสนุกออกมานะครับ ก็ได้ใช้ประมาณเท่านี้เนาะ อาจจะมีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ เอาไว้เจอกันสัปดาห์หน้า